เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ใช่แล้ว
ว้าว
เป็นบอสเป็นเพื่อนกัน
ใช่แล้วล่ะ
และเป็นเพื่อนกับทุกคน จริงๆนะ อาจมีบางครั้งที่ซนไปบ้างแต่เป็นบอสเป็นเด็กดี
นิดเดียวนะ
ใช่แล้ว ใครก็ชอบ ใครก็รัก ถ้าพบกับเขาสองคน เป็นบอสสอนภาษาอังกฤษ สอนให้เป็นเด็กดี เป็นบอสให้ความรู้ ให้ความสนุก สนุกนะ เป็นบอสมีแต่สิ่งดีๆให้เธอมากมาย
จริงๆนะ
ใช่แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดี
ตอนนี้ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว น้องๆเตรียมตัวกันพร้อมหรือยังครับ
อย่ามัวแต่เล่นสนุกกันจนเพลินนะครับ เอาเวลามาอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนบ้าง จะได้เรียนหนังสือเก่งๆไงล่ะครับ
แต่ตอนนี้ไปดูการ์ตูนกันก่อนดีกว่า ทั้งสนุกทั้งมีความรู้เลยด้วยนะ งั้นเชิญชมได้เลยครับ
งั้นเชิญชมได้เลย
ละครหุ่นสุดป่วนมาแล้วครับ พบกับพี่ตราสมอได้เป็นประจำในช่วงนี้เลยนะครับ ว่าแต่วันนี้เจ้าป๊อกจะไปก่อเรื่องวุ่นวายอะไรอีกหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ
ตอนประชดอย่างเนี้ยไม่ดีนะ
การบ้านเป็นกันงานเสร็จยังอ่ะ
แล้วล่ะ
ว่าไงจ้าเด็กๆ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับคุณครูสวัสดีค่ะ
อ้าวป๊อกยังไม่มาอีกเหรอจ๊ะเนี่ยถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนกันก่อนดีกว่านะจ๊ะไม่ต้องรอแล้วล่ะไม่รู้ว่าวันนี้ป๊อกจะมาหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่สบายไม่มาก็ได้นะเอาละจ้ะเปิดหนังสือหน้าที่3นะจ๊ะ
อืมอืมอืม อืม
ไหนดูซิการบ้านไปถึงไหนเมื่อวานนี้ที่ให้ไปอ่ะ
อืม
เสร็จหรือยัง
ค่ะ
ไหนดูสิจ๊ะ ป๊อกไปไหนนะทำไมถึงยังไม่มาอีกล่ะเนี่ย
ทำอย่างนี้นะ เฮ้ย
แปลกจริงๆเลย
เออ นะ
อ้าวงั้นวันนี้หมดชั่วโมงของครูแล้วนะจ๊ะเอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครู
มาแล้วครับมาแล้วครับป๊อกมาแล้วครับคุณคร
อ๋อ อ้าว มาแลู้วเหรอจ๊ะป๊อกทำไมเพิ่งมาล่ะจ๊ะเนี่ย
โอ
มาสายบ่อยไปหรือเปล่าจ๊ะป๊อก
้ย โอ้คุณครูครับก็ป๊อกตื่นสายครับ
คราวหน้าก็อย่าตื่นสายอย่างนี้อีกนะจ๊ะเดี๋ยวเรียนไม่ทันเพื่อนนะสอบไม่ผ่านต้องซ้ำชั้นเลยนะจ๊ะเนี่ย
โอ้
น่าเป็นห่วงจริงๆเลยนะเราอ่ะ
ครับคุณครูครับ
เอาละจ้ะงั้นคุณครูไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับคุณครู ดูสิไม่น่าโดนดุเลยเราวันนี้ว้าไม่น่าตื่นสายเลย
เป็นไงจ๊ะนิทานที่คุณครูเล่าไปสนุกมากเลยใช่ไหม
อ๋อ
เออสนุก
ล่ะจ๊ะ
<laughs> สนุกครับ
มากเลยค่ะ
ครับครับ
สนุกมากเลยคุณครูสนุกมาก
สนุกครับ
ทำไมพูดจาไม่มีหางเสียงอย่างนั้นล่ะจ๊ะป๊อก
เออ
ใช่ใช่ใช่ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
โอ้นั่นสิ
ก็ป๊อกสนุกมากไปหน่อยก็เลยลืมตัวนี่ครับคุณครู
หืมฮะ
แต่ลืมตัวบ่อยๆก็ไม่ดีนะป๊อก
อืมใช่แล้วใช่แล้วไม่ดีเลยนะป๊อกหืม
โถ่เอ้ยดูสิอะไรนะโดนดุอีกแล้วเหรอเนี่ยเมื่อวานก็โดนดุวันนี้ก็โดนดุอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่น่าเลยเรา อ้ายเลิกเรียนแล้วโอ้ยร้อนจริงๆเล
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน
อะป๊อกทำอะไรอ่ะ
อืมอาป๊อกทำอะไรนะไม่เรียบร้อยเลยเบนว่าร้อยถึงบ้านก่อนดีกว่านะ
อะ ใช่แล้วใช่แล้วดูเป็นเด็กเกเรยังไงก็ไม่รู้อ่ะป๊อก
อ้าวเด็กๆจะกลับบ้านกันแล้วเนี่ยดูส
อืมคิรับคุณ
ครับคุณ
ครับคุณ
ลุง
ลุงกำลังจะกลับกัน
ลุง
ค่ะ
นะครับ
กำลังจะกลับบ้าน
อ้าวแล้วทำไมแต่งตัวไม่เรียบร้อยอย่างนั้นล่ะป๊อกฮะอ้าวก็ออกโรงเรียนแล้วนี่ครับไม่เห็นจำเป็นต้องเรียบร้อยเลยก็อย่างนั้นมันไม่ดีนะเรียบร้อยหน่อยสิจะถึงบ้านแล้วอ่ะรู้หรือเปล่าอ่ะอีกแล้วเหรอเนี่ยทำไมเราโดนดุอีกแล้วโอ้ยทั้งวันเราโดนดุตลอดเลยเนี่ยโดนดุอีกคนเดียว
อะไรอ่ะ
ดูสิทำไมนะเราทำอะไรผิดก็ผิดก็ผิดก็ผิดไปหมดเลยทำไมคนอื่นไม่ผิดบ้างทำไมนะทำไมเราต้องผิดทุกวี่ทุกวันด้วยน่าเบื่อจริงๆเลยคอยดูนะป๊อกจะทำให้ทุกคนชินเลยไม่ต้องมาดุอีกชินชินชินไปเลยไม่ต้องสนใจแล้วตื่นสายๆเลย ดูสิ นั่นนั่นนั่น นั่น9 โมงแล้วนี่นะสายได้ที่เลยล่ะสายไป1 ชั่วโมงก็คงไม่เป็นไรหรอก ทุกคนจะได้ชินจะต้องไม่ได้มาด่าเราอีกมาดุเราอีก แต่งตัวไปโรงเรียนดีกว่านี่แน่ฮึบอึบอึบอึบ จะแต่งตัวให้เรียบร้อยไปทำไมแต่งอย่างนี้แหละไปโรงเรียนเลยทุกคนจะได้ชินยังไงแต่งตัวไม่เรียบร้อยทุกคนจะได้ไม่ว่าอีกจะได้ชินกันไปเลยไปโรงเรียนดีกว่าเชอะ
ยากจริงๆเลย
มาแล้วมาแล้วเชอะ
มาแล้วป๊อก
มาแล้วเหรอ
นี่แน่ เป็นไงล่ะ
ป๊อกมาสายอีกแล้วนะจ๊ะ แล้วนั่นน่ะทำไมแต่งตัวไม่เรียบร้อยอย่างนั้นล่ะจ๊ะป๊อกเป็นอะไรไปหรือเปล่า
อืมใช่เป็นอะไรไปหรอฮะ
นั่นสิ
อืมใช่ป๊อกมีอะไรเหรอบอกแนนได้ไหมอะฮะ
จริงด้วย
ไหนไม่ต้องมายุ่งเลยทุกคนด้วย
ฮะ
อ๋อ
ไม่สนใจแล้วป๊อกจะทำให้ชิน
ดูสิ
ฮะอ๋ออะไรอ่ะ
น้อยไม่สนใจแล้ว ทีนี้ไม่ต้องมาโดอีก
ดูสิเป็น
แปลก
นะ
อย่างนี้
จริงๆ
ป๊อกก็
ทุกทีเลย
เลยอ่ะ
เป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้
เอ๊ะ ป๊อกเขาเป็นอะไรของเขาอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะแนนดูสิโอ้
นานาสินะ ไม่เข้าท่าเลยอ่ะ
เบื่อจริงๆเลยทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่างดูสิขนาดป๊อกประชดแล้วนะยังไม่มีใครรู้อีกว่าป๊อกประชดเนี่ย
อ๋อนี่ป๊อกประชดเหรอเนี่ย
อืม อืมว่าไงล่ะป๊อกทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ
อ้าว
นั่นน่ะสิมีอะไรก็บอกพวกเราได้นะ
น้อยเจอไม่ต้องมายุ่งเลย
เฮ้
ป๊อกจ๊ะป๊อกกำลังประชดคุณครูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
อ
ใช่ครับคุณครูป๊อกประชดอยู่
ใช่ใช่ป๊อกประชดคุณครูอยู่ใช่ไหม
ก็คุณครูรู้ด้วยเหรอว่าป๊อกประชดอยู่อ่ะก็ป๊อกอ่ะเบื่อนะสิทำอะไรก็ผิดหมดเลยโดนว่าอยู่คนเดียวคนอื่นไม่เห็นมีใครโดนว่าบ้างเลยดูสิโดนอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
อ๋อ ก็คนอื่นน่ะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนี่จ๊ะแล้วที่คุณครูว่าป๊อกก็เพราะว่าอยากจะให้ป๊อกไม่มาสาย
ครับ
พูดจาให้เพราะเหมือนคนอื่นๆเขาจะได้เป็นเด็กน่ารักยังไงล่ะจ๊ะป๊อก เท่านี้เองล่ะ
อ๋องั้นก็แปลว่าตอนเนี้ยป๊อกไม่น่ารักนะสิครับคุณครู
ถ้าป๊อกอะเชื่อฟังคุณครูไม่ประชดคุณครูอย่างนี้ก็จะน่ารักเองแหละจ้าป๊อก จริงด้วยจริงด้วย
ใช่ใช่ ควรจะทำแบบนั้นนะป๊อก
จริงเหรอครับคุณครู
จริงสิจ้าป๊อก
งั้นต่อไปเนี่ยป๊อกจะเชื่อฟังคุณครูทุกอย่างเลยครับคุณครู
ดีมากเลยจ้าป๊อกอย่างเนี้ยเข้าใจอะไรง่ายใช่นะป๊อกที่แท้ก็กลัวไม่น่ารักอ่ะ
จะได้น่ารัก ก็จริงอ่ะก็กลัวไม่น่ารักนี่นา
ขำจริงๆเลย ปกติก็ไม่น่ารักอ๋อ
เอ้ยอยากเป็นเด็กน่ารักอ่ะ
กลัวไม่น่ารักละสิ ขำจริงๆเลย
ละครหุ่นจบลงไปแล้ว พี่ตราสมอยังมีอีกหลายเรื่อง น้องๆอย่าลืมติดตามชมในอาทิตย์ต่อๆไปด้วยนะครับ เอาละ ช่วงต่อไปมาแล้ว งั้นไปชมกันต่อเลยครับ
เกร็ดความรู้
สวัสดีครับ มาพบกับคุณหมอธนบุรีในช่วงเกร็ดความรู้กันนะครับ วันนี้มีการ์ตูนสนุกๆดูแล้วได้ความรู้มาฝากน้องๆด้วยนะครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลธนบุรี
ตอนทำไมลูกเสือถึงจับมือซ้าย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ประเทศอังกฤษทำสงครามกับเผ่าซูลู โดยมีแดนิสซูลูเป็นหัวหน้าเผ่า ซึ่งมีความเก่งกาจมาก จนทำให้ทหารอังกฤษต้องพ่ายแพ้กลับไปหลายครั้ง
บอกแล้วพวกเราบุกเลยอ๋อเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
ครับครับครับ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ครับ ครับครับ
ชุนั่นไงสู้หัวหน้าเผ่าซูลูจัดการก่อนเลยดีกว่านะพวกเราบุกอ๋อยอมแพ้ซะดีๆอ้าวเฮ้ยอ้าวทำไมไม่มีใครอยู่เลยล่ะ
ช่วยด้วยครับหัวหน้าครับช่วยด้วยช่วย
อุ๊ยอ้าวเฮ้ย
มาช่วยด้วยช่วยด้วย
ด้วยแย่แล้ว หัวหน้าช่วยด้วย
อ้าวทำไมเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ยฮะ
เออเฮ้ยเงย
อุ๊ย
พวกเจ้าหลงกลข้าซะแล้ว
อ๋อ
เสร็จแน่
อุ๊ย อ๋อไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วครับโอ้ ว้าว
ต่อมาเซอร์โรเบิร์ตเบเดนโพเอลนายทหารอังกฤษผู้ก่อตั้งลูกเสือได้ออกรบก็ประหลาดใจในความเก่งกาจของแดนิสซูลูก็เลยอยากจะขอเจรจาสงบศึก
เออพวกเราแพ้ซูลูอีกแล้วครับท่าน
ชักอยากรู้จักซูลูแล้วสิ
คืออยากรู้จักกับศัตรูหรือครับท่าน
จากศัตรูเราเปลี่ยนเป็นมิตรได้นี่นะ
โอ้
สวัสดีครับ โอ้ ท่านใช่ไหมแม่ทัพเผ่าซูลูอ่ะ
ใช่แล้วข้าชื่อไดนิซูลู
โอ้ ยินดีที่ได้รู้จัก ข้าได้ยินชื่อเสียงของท่านมานานแล้วล่ะ
อ้าวแล้วสงครามระหว่างเราล่ะ
โอ้โอ้ข้าสัญญาว่าจะไม่มีสงครามอีกแล้วจับมือสานสัมพันธ์กันดีกว่านะ
ก็ได้หากว่าท่านสัญญาเช่นนี้พวกเรายอมเป็นมิตรกับท่านก็ได้
อ้าวแล้วทำไมยื่นมือซ้ายมาล่ะท่านฮะ
ก็มือขวาสกปรกนะสิไม่เห็นหรือไงอ่ะ
โอ้โอ
ส่วนมือซ้ายน่ะสะอาดแล้วก็ใกล้หัวใจเราจึงยื่นมือซ้ายให้แก่มิตรเข้าใจไหม
โอ้จากนี้เราเป็นมิตรกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่เป็นมิตรกัน
ต่อมาการจับมือซ้ายก็เพื่อเป็นการแสดงความเป็นมิตรและเพื่อเป็นการแสดงความจริงใจต่อกันยังไงล่ะครับ
การ์ตูนเกร็ดความรู้จบลงแล้ว สนุกใช่ไหมล่ะครับ คุณหมอธนบุรีหวังว่าน้องๆคงจะได้รับความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้คุณหมอธนบุรีต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
นิทานสอนใจ
ตอนรวยน้ำใจ นานมาแล้วมีเศรษฐีผู้หนึ่งชื่อว่าชัด เขาเป็นผู้ที่มีเงินเยอะที่สุดในหมู่บ้าน เขาคิดจะทำรั้วรูปหัวใจ แต่สร้างไม่เสร็จสักทีเพราะไปติดกับบ้านของชาวนาที่ชื่อเก่ง เก่งไม่ยอมขายที่ดินให้ แม้จะขอซื้อด้วยเงินจำนวนมาก
โอ้ยมีแต่รายการน่าเบื่อทั้งนั้นเลย
อรุณสวัสดิ์ครับเจ้านายเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับ ผมอ่ะคิดวิธีไล่เจ้าเก่งนั้นได้แล้วล่ะครับ
ไหนลองว่ามาซิฮะเจ้าเตี้ย
โอ้ยก็ขโมยควายมันไงล่ะครับ มันจะได้เลิกไถนายังไงล่ะ
เลิกทำนาหรือใช่แล้วมันจะต้องขายที่ให้เราแน่ๆเลยล่ะ
ขายแน่ๆเลยครับ
เยี่ยมมาก
ในเวลาค่ำที่บ้านของเก่ง
เสร็จแน่เสร็จขโมยเลยขโมย โจเดนี่แน่ เสร็จข้าละ มากับข้าซะดีนะ ทำไมดึงใหญ่อย่างนี้นะ อย่าดื้อสิว่าง่ายๆโตเร็วๆนะ เฮ้ย สำเร็จจนได้
ร้องอะไรล่ะเจ้าทุยฮะคิดจะขโมยควายข้าเพื่อให้ข้าเลิกทำนาใช่ไหม ต้องเจอเคียวพิฆาตซะแล้วนี่นะ
อย่านะอย่านะอย่าเข้ามานะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วย
ข้าไม่ยอมย้ายไปจากที่นี่หรอกไปเถอะเจ้าทุยไป วันนี้ให้เข้าไปนอนในบ้านก็แล้วกันนะ ไปเข้าไป
ชวบเราคือขโมย ฮะนั่นบ้านใหญ่นี่นะต้องรวยแน่ๆเรา
คิดจะมาไล่กันง่ายๆเหรอ ไม่มีทางซะหรอก คอยดูนะ ข้าไม่ยอมย้ายไปไหนทั้งนั้น
ช่วยด้วย
ฮะ
จับช่วยด้วยขโมยขึ้น
อะไรเนี่ยเสียงเอะอะโวยวายกันเนี่ย
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วย
ร้องทำไมร้องทำไม
โอ้ย
แน่เรา
ช่วยด้วยโจรขึ้นบ้านช่วยด้วยปล่อยนะโจรบ้าปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
บ้านเจ้าเศรษฐีถูกโจรปล้นเหรอ ฮ่าฮ่าดีสมน้ำหน้า คราวนี้แหละจะได้จนเหมือนกันสักทีละฮ่าฮ่า ฮะ
มอมอ
ฮะเจ้าว่าข้าไม่ช่วยเหลือคนอื่นเหรอ ก็มีนิสัยเหมือนเจ้าเศรษฐีเหมือนกันละจริงด้วยสิ เราควรที่จะช่วยเหลือคนที่ตกที่นั่งลำบากถ้างั้นไปเลย
โอ้ยจะเอาเราไปไหนเนี่ยปล่อยเดี๋ยวนี้นะปล่อยเดี๋ยวนี้โอ้ยจะไปไหนเนี่ยโห
ฮ่าฮ่าข้ามาช่วยแล้วฮ่าฮ่า
อะไรเนี่ยอ๋อมีคนตามมาเลยเนี่ย
หยุดนะเจ้าโจรช่วยหยุดเดี๋ยวนี้
ที่จะจับเราเข้าคุกนะเนี่ยไม่มีทางซะหรอกนี่ต้องลองชิมไอ้นี่ดูนี่จรวด โอ้โหหายไปไหนแน่
เป็นจรวดเลยเหรอ
มีหลบมีหลบ
โดนจ้างให้ก็ไม่โดนหรอกฮ่าฮ่า
อย่างนี้ต้องเจอดีอีกแน่ๆเลยนี่ต้องเจอนี่ เอาอีก ยังไม่หนำใจนี่แน่ หลบแล้วหลบแล้ว
ตาข้าบ้างแล้วนะ
อะไรนะฟังอะไรมา
ดีนะ
โอ้ยช่วยด้วย ต้นไม้ โอ้ยเจ็บ
เป็นอะไรหรือเปล่าท่านเศรษฐี
เก่งได้ช่วยแก้มัดเศรษฐีชัดและลูกสมุนของเขา ส่วนโจรก็ถูกจับเข้าคุกอีก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทั้งสองก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดไป
คำศัพท์น่ารู้
สวัสดีครับ มาพบกับพี่ตราองุ่นในช่วงคำศัพท์น่ารู้กันบ้างนะครับ เราดูการ์ตูนสนุกๆกันมาหลายเรื่องแล้ว ทีนี้เราก็มาท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันบ้างนะครับ ว่าแต่จะมีคำว่าอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยครับ
เศรษฐีชัดให้ลูกน้องไปขโมยควายของชาวนาเก่งคำว่าขโมยภาษาอังกฤษคือ
Thief thief.
ขโมย
Thief.
ขโมย
Thief.
ขโมย เศรษฐีชัดเป็นคนที่รวยที่สุดในหมู่บ้านคำว่ารวยภาษาอังกฤษคือ
RICH rich.
รวย
Rich.
รวย
Rich.
รวย ชาวนาเก่งเป็นชาวนาที่ยากจนมากคำว่าจนภาษาอังกฤษคือ
Poor.
Poor.
จน
Poor.
จน
Poor.
จน
น้องๆ อย่าลืมจดคำศัพท์เก็บเอาไว้ท่องจำด้วยนะครับ เอาละวันนี้พี่ตราองุ่นต้องไปก่อนแล้ว ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ตอนนี้ไปวาดรูปกันต่อเลย ไปเลยครับ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น
มาวาดรูปกันเถอะ
วันนี้เบนโบสจะพาน้องๆไปพบกับกิจกรรมดีๆ ที่โรงเรียนอนุบาลประชาราษฎร์จังหวัดพิษณุโลก จะสนุกสนานกันแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับ
มาให้ไหนน้องๆคนไหนอยากได้บ้างลูก หนู
ครบถ้วนเหมาะกับเด็กยุคดิจิตอลที่ต้องใช้สายตาเยอะได้นะครับ ใส่สมอแล้วเท่เสมอเลยล่ะครับ
2 3 4
ตอบถูกบ้างยกมือขึ้น แล้วในอาทิตย์หน้าจะพาน้องๆไปพบกับโรงเรียนอะไรอีกบ้าง อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะครับ
ว้าเสียดายจัง หมดเวลาซะแล้วการ์ตูนกำลังสนุกเลยนะเนี่ย
จริงด้วยสินะ แต่ไม่เป็นไรหนึ่งอาทิตย์แป๊บเดียวเองอดใจรอหน่อยนะครับน้อง
ๆ ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมนะครับ เรามีนัดกันแล้ว ทุกวันอาทิตย์เวลา 9:30 น.ที่ช่อง 13
วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าในรายการเบนโบโชว์สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ